อีวาครับเปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนเลยครับ
แล้วเอาสีอันนี้
ครับผม
เปลี่ยนสีด้วยเอาเป็นใจลุง แต่ชอบเป็นใจลุง
สายรุ้ง พูดชัดๆ สายรุ้ง
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
เอา
สี
เอายางลบถูมันเละ
สีด้วยลูกสี เขาเรียกสี เขาไม่ได้จี
สี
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 ใช่
เอาสีนี้ได้ไหมคุณครู
ได้ค่ะ สีชมพูค่ะ คุณครูวานะ หมูสวยจัง ไหนไดโนเสาร์ล่ะ
ไม่มีแล้วหักหักแล้ว
เอาหักแล้วต้องจ่ายตังมา แตมทำของอีหัก
อันนี้
สีส้มค่ะ orange orange
เอา อีวาครับเอาสีนี้ได้ไหม
ได้ครับ สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลอยู่ไหนอะ
นั่นแหละค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ วาดวาดวาดปลาสีฟิตฟิต
เมื่อตำ อีวาครับเมื่อตำจะโต
โตแล้ว โอ้
ยัง
ไม่เจอแตมเดือนหนึ่งแตมโตขึ้นตั้งเยอะ
ค่ะตำยังระบายไม่เจ็บ
ค่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จล่ะคะคุณครู สวยยัง
ยังครับ
รูปอะไรครับ ไหนบอกหน่อย
ลูกบ้านครับ
บ้านครับ แล้วมีอะไรครับ
มีที่นอนด้วยครับ
มีที่นอนด้วยครับ แล้วในบ้านมีใครอยู่ครับ
มีอาม่ามีชแตนมีอากงมีโกหวานมีจุคุณ
โอ้ มีใครอีก
มีเจอามีมีอาจิ้น
แล้วมีใครอีกคะ
เออเมื่อกี้มีโกหวาน
อ่า โกหวานไปแล้ว มีเจกอะไรอีกคนนึง
เจ็ดเจไอ
ไปแล้ว มีโซยอะไร
เจโก
ล่า แล้วมีเจกอะไรอีกลูกโซยโกอ่ะ
แต่คุณ
ไม่ใช่ เจกอะไร เจกเฮง หมดยัง
หมดแล้วครับ
เหรอ แล้วป๊าป๊าล่ะ
ป๊าป๊าคือ
ป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
ชื่อ ป๊าป๊าเทียน
มูป๊าป๊าฟิว ป๊าป๊าอยู่ไหนคะ
อยู่ อยู่โอซาก้า
โอ้โห แล้วหม่าม้าล่ะ
อาม่าอยู่บ้าน
แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านย่า
เหรอแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ไอ
โอ้รักแม่ไหม
ไม่
โอ้ยวันแม่ต้องบอกรักแม่นะ ต้องบอกรักแม่เยอะๆนะคะ วันแม่รู้ไหมคะ เสร็จยังคะรูปสวยจัง
ยัง เอาสีนี้
ครับ
อันนี้ดิปากกาไม่เอา
ไม่เอา เอาสีไม้สวยกว่าลูก
เนี่ยเอาสีครีมไหม
สีครีมสวยจัง โอ้โห มีอะไรเนี่ยในบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวก่อนสิ ตามระบายอยู่
เมื่อไหร่จะเสร็จคะ
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วจำต้องระบายตรงนี้ด้วย
ครับผม
ต้อง อาม่าไม่เรียกตามเหรอ
อาม่าไม่รับแล้ว อาม่าปล่อยแตม
ใช่
อาม่าไม่เรียกแตมเลยเหรอ
ใช่
แตมจะหาม่าไหม
ไม่
ไม่อะคะ
ขี้เกียจ
ว้าย
เดี๋ยว
อ้าวลืมเอาโอวัลตินให้พี่จู พี่จอน พี่เจกิน
โอ้ ยลืมแล้วเว้ย
กลับไปแล้ว ไม่ทันเลย
ใช่แล้ว เอาสีนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ สีอะไรครับ
สี สีเหลือง
สีส้มสีชมพู
สีส้ม สีชมพูเหมือนในนี้ไหมครับ
ครับผม โอ้โห สีส้มสวยจัง
เป็นใจลุงแล้ว
ใส่ลุงแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
เสร็จยังครับ
ยังครับ
ใส่ลุงมีกี่สีครับ
สามสีครับ
สีอะไรบ้างครับ
สีเหลืองจะสีครีม
แล้วสีอะไรคะ
สีนี่